เอาละครับเราไปคุยกับท่านผู้ว่าภัครธรณ์เทียนชัยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมครับคุณเอครับสวัสดีครับ
ค่ะท่าน
ครับ ตัวเลขของโควิดที่ชลบุรีตอนนี้แซงกทมขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านครับว่ามันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ตัวเลขตรงนี้พุ่งขึ้นมานะครับท่านครับ
คือจริงๆเนี่ยฮะมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับที่ เราได้เริ่มมีการผ่อนคลายที่เราเรียกกันว่าบลูโซนนะฮะเริ่มต้นเนี่ยก็คือ
ครับ
ตั้งแต่1พฤศจิกามาเนี่ยเราก็จะเริ่มเปิดพื้นที่บลูโซนของเรามี4อำเภอด้วยกันนะฮะก็คือ
ครับ
ศรีราชาบางละมุง นะฮะสัตหีบแล้วก็เกาะสีชังนะฮะคือบลูโซนนี่หมายถึงว่า
ครับ
สามารถจำหน่าย นะฮะจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้นะครับแล้วก็ ในสถานประกอบการในร้านอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้สามารถจำหน่ายได้นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ทยอยเปิดเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในส่วนของที่เมืองพัทยากับเทศบาลหนองปลือเนี่ยก็มี ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ที่ยังมีคนต่างชาติอยู่เยอะ นะฮะคนต่างชาติยังอยู่เยอะแล้วก็ สถานประกอบการก็เริ่มทยอยเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วในช่วงนั้นเนี่ยทางตั้งแต่1ธันวามาเนี่ยทางเมืองพัทยาเองก็จัดกิจกรรมนะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้าง เศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงกลางพฤศจิกาหรือปลายพฤศจิกาตัวเลขของเราก็ยังไม่สูงเริ่มลดลงด้วยซ้ำไป
ครับ
นะฮะพอมาเริ่มตั้งแต่ธันวามาเนี่ยเริ่มมี สายพันธุ์ โอไมครอนเข้ามาเนี่ยนะฮะ ก็ช่วงนั้นเราก็ยังอยู่ในระหว่างที่ จัดกิจกรรมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นงาน music festival หรือว่างานพลุนานาชาตินะครับทางเมืองพัทยาก็ยังจัดอยู่ ทางเทศบาลต่างๆก็ยังจัดอยู่ตั้งแต่ลอยกระทงมาเรื่อยนะฮะเราก็ยังไม่ตัวเลขเราก็ยังไม่สูงมาก
ค่ะ
จนกระทั่ง มาถึงช่วง กลางๆเดือนธันวาเนี่ยฮะก็เริ่ม พีคสุดละเพราะว่าจะมีการเคาน์ดาวน์มีอะไรต่างๆเนี่ย โรงแรม ที่พักในเขตพัทยาเนี่ยก็จองกันเต็มหมดละจะมีคนเดินทางเข้ามาเคาน์ดาวน์มาท่องเที่ยว นะฮะต่างๆเนี่ยเยอะทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะฮะก็จองกันเข้ามาในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยก็เริ่มแพร่ระบาดเข้ามาแต่เราก็ยังไม่พบนะฮะ ต้นเดือนเราก็ยังไม่พบในเขตจังหวัดเรา จน
ครับ
อืม
กระทั่ง จัดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากในช่วงจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ช่วงปีใหม่เนี่ยก่อนจะถึงวันที่1มกราเนี่ยเราเริ่มพบ ว่ามีคน ที่ป่วยเนี่ยมีสายพันธุ์นี้นะตอนแรกๆก็พบเป็นหลักสิบ นะฮะแล้วก็ค่อยๆพบมากขึ้น จริงๆเนี่ย ในส่วนตรงนั้นเนี่ยเราก็ระวังนะเรา ก็ขอให้สถานบริการทั้งหมดเนี่ย ที่ตอนแรกเลยนะฮะถ้าเกิดรับลูกค้าที่มีจำนวนเกิน100คนเนี่ยเราขอให้ตรวจ ATK ทุกคน
ครับ
แต่ว่าในส่วนพนักงานในส่วนเจ้าหน้าที่ในร้านเนี่ยเราบังคับอยู่แล้วว่า คุณต้องตรวจ ATK อยู่แล้วแล้วก็ต้องทำโควิด free setting เนี่ยต้องทำอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะแล้วเราก็จะมีทีมลงไปดู นะครับทีนี้ ถึงแม้ว่าเราจะทำอย่างนี้เนี่ยเราก็สุ่มตรวจนะก็ยังพบการแพร่ระบาด นะครับยังพบการแพร่ระบาดอยู่ จนกระทั่งมีการเคาน์ดาวน์ไปเนี่ย เราก็ไปสุ่มตรวจในตลาดทีทาวน์นะฮะในเขต ซอยบัวขาวซึ่งมีร้านอาหารค่อนข้างมากเนี่ยนะฮะเราก็ไปสุ่มตรวจก็พบว่าโอ้ มันมีจำนวนคนที่ เราตรวจไปเนี่ยพบว่ามีจำนวนมากที่มีผลเป็นบวกนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็เปิด walk in นะฮะเราก็ทางทีมสาธารณสุขก็ลงไปในพื้นที่เปิด walk in เลย เปิด walk in ให้เข้ามาตรวจ คนที่มาตรวจเนี่ยก็คือคนที่เขาคิดว่า นะเท่าที่ถามจากทางสาธารณสุขเขาบอกเขาคิดว่าเขาเนี่ยไม่ป่วยแน่ๆเขาก็มาตรวจใช่ไหมฮะ
ไม่มีอาการใช่ไหมท่านไม่มีอาการ
ไม่มีอาการเลยครับไม่มีอะไรเลยไม่มีไอไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรเลยปกติเขาก็ยอมให้ตรวจ
ครับ
ปรากฏว่าตรวจไปเนี่ยแรกๆเราก็เจอจำนวนหนึ่งนะฮะก็ยังไม่สูงมากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ อยู่ยังไม่ถึง 10% นะฮะ ก็ตรวจอยู่แต่ว่าพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเรา ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ลองเอาไปทดสอบดูซิว่าไอ้สายพันธุ์นี้มันเป็นยังไงเริ่มต้นเนี่ยเราก็เจอมีผู้ป่วยอยู่8คนเนี่ยเราส่งไป ตรวจสายพันธุ์ปรากฏว่าเจอโอไมครอนเข้าไป7คนนะฮะ
อื
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืมค่ะ
ม
มันไอสายพันธุ์นี้มันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว นะครับก็เลยได้คุยกันนะกับทีมงานสาธารณสุขว่า พอหลังอย่างนี้เราคงต้องออกตรวจมากขึ้น ก็ไปตั้งจุดตรวจเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันก็มีมาตรการ
ครับ
ที่จะไปรองรับก็คือ สถานบริการทุกแห่งนะที่ผ่านชาพัฒที่ต้องทำโควิด free setting เนี่ยเราขอว่า คนที่จะเข้ามาใช้บริการทุกคนนะฮะต้องตรวจ ATK ก่อน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าในวันนี้ท่านเข้ามาใช้บริการเนี่ยท่านไม่มี ผลเป็นบวก นะฮะ ถึงเราจะทำอย่างนี้เนี่ยเราก็พบว่ามันก็ยังมีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างอยู่ดี
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่ถนอมกับคุณเอจะเห็นนะฮะว่าตัวเลขของเราเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบก้าวกระโดดขึ้นไป นะแต่ว่าตัวเลขก็เยอะเยอะเยอะมาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอบางละมุงเนี่ย
ครับ
ในวันแรกเลยที่เราสุ่มตรวจเนี่ยเราพบว่า เจอคนป่วยเข้าไปเนี่ย342คนนะในวันแรกเลยนะที่ของเราวันนั้น400กว่าคนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็อยู่ที่บางละมุงไปเลยแล้วก็ เมื่อวานนี้นะฮะเราก็พบว่าก็ตัวเลขก็จะไปโป่งอยู่ที่บางละมุงเป็นส่วนใหญ่ นะครับ
อืม
มาในวันนี้เราก็ทะลุ500ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเมื่อวานเราประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกันเนี่ยเราก็ต้องดู2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือ
ครับ
เรื่องการผ่อนให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสค้าขาย
ท่านครับผม
กับอีกอันนึงก็คือ
ท่านครับผมขออนุญาตแทรกตรงนี้เดียวครับเดี๋ยวท่านจะได้พูดมาตรการตรงนี้นะครับท่านครับว่า
ครับ ได้ครับ ครับ
ที่ท่านเล่ามาทั้งหมดนี่ฟังทั้งหมดมาก็คือว่าเกิดการระบาดติดเชื้อกันในสถานบริการในร้านอาหารในตลาดเป็นหลักถูกไหมครับท่านครับเรายังไม่เห็นว่าเพราะว่าชลบุรีก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของในโรงงานในสถานประกอบการซึ่งท่านก็ทำ
ถูกครับ
bubble and seal มาโดยตลอดไอ้ตรงนั้นมีไหมครับท่านครับตรงนั้นคุมได้ไหมครับหรือยังไงครับหรือว่ามีเฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียวเลยครับ
อืม
คือตอนนี้ ในโรงงานเนี่ยก็มีบ้างเพราะว่ากลุ่มคนที่ไปร้านอาหารไปสถานประกอบการเนี่ยก็มีบางส่วนที่ทำงานอยู่ในโรงงาน นะฮะเขาก็มีบ้างแต่ว่าในขณะนี้
อืมอืม
ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราเฝ้าระวังมากเพราะว่า โรงงานอุตสาหกรรมแต่ละแห่งเนี่ยเขามีพนักงานเป็นจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอเขาว่า ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยขอให้เขากำชับพนักงานเขาว่าในช่วงนี้ ถ้าพนักงานเนี่ยยังไปสังสรรค์ไปดื่มไปอะไรเนี่ยก่อนเข้าทำงานเนี่ยขอให้ตรวจ ATK นะครับเพราะว่าถ้าโรงงานคุณมีการแพร่ระบาดแล้วคุณไม่สามารถทำ Bubble and Seal ได้หมายความว่าถ้ามีแพร่ระบาดแล้วคุณไม่สามารถ มีที่ให้คนของคุณอยู่ในโรงงานได้เนี่ยมันมีความจำเป็นต้องปิดโรงงานเลย นะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็พยายามกำชับโรงงานไปแต่ตอนนี้นะฮะต้องเรียนว่าในโรงงานเนี่ยในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเรายังไม่พบ นะไม่พบการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างนะครับตอนนี้ยังไม่พบแล้วตอนนี้แต่เราก็ขอความร่วมมือไปเพราะว่า
ครับ
เราเกรงว่าถ้าเกิดเป็นโรงงานอุตสาหกรรมถ้าทำ Bubble and Seal ได้ก็ดีแต่ถ้าบางโรงงานทำไม่ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาเพราะว่ามีพนักงานจำนวนมาก
อืม
นะครับ ยังไงก็ตามในขณะนี้นะครับทางเราเนี่ยได้เตรียมนะฮะทั้ง Hospital ทั้งในเรื่องของ โรงพยาบาลสนามแล้วก็ในส่วนของศูนย์พักคอยที่เราเรียกกันว่า CI เนี่ยนะฮะ แต่ว่าแนวทางเราเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยในขณะนี้ นะครับไม่ค่อยมีอาการ อาจจะเป็นไปได้ว่าจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พัทยาเนี่ยเรามีการฉีดวัคซีนเนี่ยค่อนข้างมากนะเกินกว่า
ครับ
ค่ะ
เข็ม1เข็ม2เนี่ยเกินกว่า 80% ไปหมดละ
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าทำให้คนป่วยเนี่ยไม่มีอาการนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าคนไหนเนี่ยป่วยคุณก็ต้องทำคือคุณต้องกักตัวที่บ้านนะโดยเป็น HI เพราะว่าจะได้ไม่มารบกวน นะที่ของโรงพยาบาลเพราะว่า
คนป่วยหนักค่ะ
เราสำรวจเนี่ยโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยในจังหวัดชลบุรีเนี่ยที่รับ ผู้ป่วยโควิดได้เนี่ยเรามีเตียงรองรับเนี่ยประมาณ 1,200 นะฮะทีนี้ถ้าผู้ป่วยเยอะๆเนี่ยเราก็เกรงว่าจะรับไม่ไหวนะฮะตอนนี้เราก็เลยเตรียมในเรื่องของ HI บอกว่าถ้าคุณสามารถกักตัวที่บ้านได้เนี่ยอยากให้ทำ HI มากกว่าแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็มี
ครับ
CI ไว้รองรับได้นะบางคนเขาอยู่กับครอบครัวใหญ่เขาไม่สามารถกักตัวเองที่บ้านได้เนี่ยก็เอาเข้ามาอยู่ CI นี่อันนี้เป็นมาตรการที่เราเตรียมรองรับนะฮะแต่ว่าในเชิงรุกเนี่ยตอนนี้
อืม
ทีมงานสาธารณสุขเนี่ยออกตรวจ นะเมื่อวานนี้ลงที่อำเภอเมืองจะเห็นว่าพอลงไปที่ไหนเนี่ยตัวเลขมันโป่งขึ้นมาทันทีเลยฮะ
อืม
พี่ถนอมกับกูเด้ลองสังเกตดูนะครับคือ
ค่ะ ใช่ใช่
สุ่มตรวจเป็นเจอเลยอ่ะอืม
เนี่ยเมื่อวานเราลง ใช่ครับเราลงไปสุ่มนะฮะคือเราคิดว่าตรงไหนที่มีสถานบริการที่มีคนรวมตัวกันเนี่ยทีมงานสาธารณสุขเราจะลงไป
อืม
พอเราไปลงสุ่มตรวจเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเจออย่างเงี้ยฮะจะเจอผู้ที่เป็นผลเป็นบวกเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ เราวางมาตรการของทั้งจังหวัด ถามว่าเราสามารถควบคุม นะฮะไม่ให้การแพร่ระบาดเนี่ยเกิดขึ้นได้ไหมอันนี้ยากมาก แต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้คือเราพยายามชะลอไม่ให้การแพร่ระบาดของโอไมครอนเนี่ยมันเร็วเพราะว่าจริงๆโอไมครอนเนี่ยฮะ ระยะเวลาของเขาเนี่ยแค่ 2-3 วันเนี่ยเขาจะทวีคูณเลยนะฮะพี่ถนอมฮะคือหมายความว่า
อืมครับ
ถ้าเราพบ200วันเนี้ยวันที่1เนี่ยวันที่3เนี่ยจะขึ้นไป400เลย
ครับ
ตอนนี้ชลบุรีเราพยายามจะคุมตัวเลขตรงนี้เอาไว้นะจะเห็นว่า แม้ว่าวันแรกๆเราจะขึ้นมา300 400เราก็พยายามคุมให้อยู่ตรงนี้อยู่นะฮะคุมให้ตัวเลขน้อยลงโดยการที่เราออกตรวจให้มากแล้วก็แยกผู้ป่วยออกมาจากสถานที่ต่างๆนะฮะแล้วก็ พยายามให้เขาเก็บตัวในช่วงที่ป่วยเนี่ยห้ามไปไหนนะฮะต้องกักตัวเองนะฮะเพราะว่า มันจะได้ไม่แพร่ระบาดเป็นวงกว้างออกไปอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ ทำงานกันหนักนะฮะตรงนี้แล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะฮะก็ขอความร่วมมือกันทุกคนนะว่าเราต้องช่วยกันตรงนี้ก่อนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดหนักๆเนี่ยทุกคนต้องให้ความร่วมมือกับทางราชการนะไม่งั้นเราคุมยากนะตอนนี้แค่ชะลอไม่ให้ตัวเลขมันขึ้นไปสูงๆเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มันก็หนักเอาการอยู่ละ แต่ว่ามันก็จะมี
อืม
ภาพหนึ่งที่ ก็เป็นสิ่งที่เรายังคิดว่าโอเคเรายังพอจะ ดูแลตรงนี้ได้เนื่องจากว่าผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยในช่วง จะเรียกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ได้นะฮะเราพบผู้ป่วยที่จะต้องเข้า ICU เนี่ยน้อยมาก นะฮะหรือแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นะส่วนใหญ่ที่เข้า ICU ก็คือเป็นผู้ป่วยที่เคยป่วยอยู่แล้วนะแล้วพอจากสีเหลืองไปเป็นสีส้มไปเป็นสีแดงก็เอาเข้า ICU แต่คนป่วยใหม่ๆเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีเข้าไม่มีผู้ป่วยหนักเลยนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันระมัดระวังตรงนี้นะครับ
อาจจะต้องให้พี่น้องประชาชนที่ดูว่าตัวเองปกติดีไม่ได้ป่วยอะไรทั้งสิ้นไม่มีอาการเนี่ยอาจจะต้อง ATK ตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับต้องสุ่มตรวจช่วยกันตรวจด้วยครับเพราะว่าไอ้สาย
เพื่อความปลอดภัย
อืม
พันธุ์เนี้ย ถึงตอนเนี้ย ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าคือโอไมครอนเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เชื้อเขาจะอยู่ในลำคอ นะฮะเขาจะอยู่ในหลอดลมอยู่ในลำคอเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้แพร่พันธุ์ได้แพร่ได้เร็ว
ครับ
ได้เร็วค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่จากลำคอพอเราพูดเรากินอาหารเราทานหรือไป ร่วมวงสังสรรค์เนี่ยมันติดหมดเลยฮะติดทั้งวงเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือทุกคนนะว่า อย่าไปสังสรรค์ในช่วงนี้ นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อย่าไปสังสรรค์แล้วก็ ดีที่สุดเลยท่านคิดว่าท่านไม่ป่วยท่านก็สุ่มตรวจ นะฮะสุ่มตรวจก่อน
ครับ
อืม
ถ้าเจอเนี่ยก็จะได้ช่วยกันป้องกันตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ร้านอาหารและท่านที่เมื่อสักครู่นี้ว่ามาตรการจากนี้ไปเพราะว่าตอนนี้ต้นต่อหลักๆก็คือร้านอาหารสถานบริการนี่แหละครับท่านครับทำยังไงท่านนะ
คือร้านอาหารตอนนี้ครับตอนนี้เราขอให้ร้านอาหารเนี่ยตรวจพนักงานทุกวัน ตรวจด้วยชุด ATK เนี่ยตรวจพนักงานทุกวันตามมาตรการโควิด Free Setting ในเรื่องการเว้นระยะห่างเราทำอยู่แล้วในร้านนะฮะ แต่นี้สิ่งที่เราขอเพิ่มเติมก็คือขอให้ตรวจคนที่มาใช้บริการด้วยนะฮะคือถ้า take home ก็แล้วไปแต่ถ้ามานั่งรับบริการเนี่ยขอให้ตรวจ ATK ทุกคน นะตอนนี้ขอความร่วมมือทางอย่างนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ก็เห็นทางสสจเองเนี่ยมีมาตรการออกมา4ข้อนะบอกว่าค้นให้มากกักให้ดีชีวิตวิถีใหม่ร่วมใจฉีดวัคซีนก็เป็นแนวทางที่ชลบุรีทำอยู่
ครับ อันนี้เราทำมาตลอดอยู่แล้ว
เพื่อที่จะไม่ให้ยอดมันพุ่งขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็มี fake news ออกมาด้วยใช่ไหมคะตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องของ fake news ที่บอกว่า
อ๋อที่บอกจะปิดที่จะอะไรใช่ไหมจะล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่ามีการระบาดกันตั้งแต่ตอกต้นจันกับตอกกวนปากซอยร้านเพื่อนโอ๊ตเต็มไปหมด
คือ อ๋ออันนี้มันอันเดิมแหละฮะอันนี้เป็นข้อมูลเดิมครับผมเมื่อวานผมก็ให้ทางทีมสาธารณสุขไปตรวจสอบแต่ว่าพอมีข้อมูลมายังไงเราก็ลงไปตรวจก่อนแต่อันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่
ค่ะ อืม
อันเก่าแล้วฮะตั้งแต่อันเดิมละที่ซอยตอกจันเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือหือ
เป็นข้อมูลเดิมแล้วก็ไอ้ที่มีข่าวว่าจะ มีการล็อกดาวน์อะไรเนี่ยนะฮะเราก็ยังไม่มี
เป็นไปได้ไหมคะ
เรายังไม่มีฮะนะตอนนี้แล้วฮะตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่เราเชื่อว่าเรายังพอจะรับมือไหวอยู่ นะฮะตอนนี้
อืม
นะครับเรายังพอรับมือเพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้ถ้าเอาผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยที่ยังอยู่ในการดูแลของเราอยู่เนี่ยตอนนี้มีประมาณ 3,500 คน นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะอย่างที่ในชาร์ตที่ทางสาธารณสุขทำมาเนี่ยนะฮะตอนนี้เรามีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ
3,574 คน ก็ยังอยู่ในการดูแลของเราได้ เราเคยพีคมากขึ้นไปถึง 20,000 คนนะแต่เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับคือเราพอดูแลได้แต่เราไม่อยากให้มีคนป่วยเยอะๆอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ย พอเกิดการแพร่ระบาดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องรีบนะรีบใช้มาตรการต่างๆเพื่อเข้าไปสกัดเข้าไปชะลอเข้าไปควบคุม นะเพราะว่าโอไมครอนเนี่ยไม่เหมือนเดลต้า นะฮะเขาแพร่ระบาดเร็วมากแม้ว่าอาการเนี่ยถ้าเทียบอาการนะฮะทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขบอกผมบอกว่าอาการเนี่ยจะน้อยกว่าเดลต้าเนี่ยประมาณ3เท่าตัว นะคืออาการความรุนแรงเนี่ยน้อยกว่าแต่แพร่เร็วกว่าเนี่ยหลายเท่าเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องขอความร่วมมือของกับทุกๆคนนะฮะว่าพอผมก็เกรงว่าพอ นักท่องเที่ยวมองเห็นว่าอาการไม่รุนแรงก็ไม่กลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างเนี่ยมันก็เป็นความจำเป็นนะฮะว่า ทางจังหวัดเองทางคณะกรรมการโรคติดต่อเองก็อาจจะต้องมีมาตรการออกมาเพื่อควบคุมป้องกันไม่ให้มันเกิดการแพร่ระบาดเยอะมากไปกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าในขณะนี้ณขณะนี้ผมเรียนให้
อืม
ทุกๆท่านได้ทราบว่าเรายังไม่มีแนวทางที่ว่าจะล็อกดาวน์หรืออะไรเพียงแต่เราอาจจะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
เอาเป็นบางพื้นที่ได้ไหมท่านว่าอย่างเช่นอย่างบางละมุงเนี่ย337วันเดียวนะครับท่านครับอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้เป็นพิเศษไหมไม่ล็อกดาวน์ก็จริงแต่ว่าต้องมีมาตรการอะไรเข้ม สุดๆไหมคนที่จะเข้าออกตรงนี้
คือตอนนี้ฮะอย่างที่บางละมุงเนี่ยฮะอย่างที่ผมเรียนพี่ถนอมไปว่าเราเนี่ยเข้าไปตรวจเข้มข้นเนี่ยฮะเราเชื่อว่าถ้าเราตรวจอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็หมดฮะ ตรงนั้นน่ะต้องหมดแน่นะครับเราก็คิดอย่างนั้นแต่ถ้าไม่หมดนะถ้าตรวจแล้วไม่หมดเนื่องจาก อาจจะมีคนที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการเนี่ยก็ต้องปิดเป็นจุดๆไป นะที่เราคิดกันไว้นะฮะเพราะว่า
อืม
สถานประกอบการนะฮะหลายแห่งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่ให้ความร่วมมือที่ทำอย่างจริงจังเนี่ยเยอะมาก
ครับ
นะฮะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ไหนที่ไม่ทำตามเนี่ยเราก็มีความจำเป็นนะฮะถ้าไม่ทำตามเนี่ยเราก็อาจจะปิดเป็นจุดๆๆไปแต่ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่ไม่ทำตามมาตรการของเราเยอะมากๆจนเราคุมไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องล็อกเป็นพื้นที่ไปครับ
อืม
อันนี้เราก็ดูตามสถานการณ์ในแต่ละวันครับเราประเมินสถานการณ์เป็นวันต่อวันนะฮะตอนนี้ครับ
อืม ซึ่ง ตอนนี้ก็ให้พนักงานในร้านตรวจตัวเองทุกวัน ATK ตัวเองทุกวันผู้จะไปใช้บริการก็ต้องตรวจ
ใช่ครับ
ATK มาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ถ้ามองในภาพรวมเหตุเกิดที่ร้านอาหารกึ่งผับไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้าไปพักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับคือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ที่มาเขาดาวเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะนะครับเขามาเราก็เพราะว่าคนที่มาเขาดาวทุกคนเนี่ยที่จะเข้าไปใน
ค่ะ
event zone เนี่ยต้องตรวจ ATK ทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใน event zone เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะฮะไม่
อืม
ได้มีเป็นบวกแน่นอนในวันนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่กลับมาแล้วเนี่ยกลับออกมาเขาไม่รู้เขาไปที่ไหนอีกหรือเปล่าอาจจะไปรับเชื้อที่อื่นแล้วพอเดินทางกลับภูมิลำเนาอาจจะป่วยอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเรามั่นใจว่าใน event zone ที่เราจัดกิจกรรมเนี่ย เราตรวจเข้มทุกคนนะโดยทีมงานสาธารณสุขเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปในเวทีเข้าไปเขาดาวเนี่ยอันนี้ผมว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม
อืม
หลายคนฟังท่านผู้ว่าพูดตรงนี้แล้วก็เห็นว่าสุ่มตรวจก็เจอ นะครับ ฟังดูเหมือนสถานการณ์ก็ไม่สู้ดีนักคนที่คิดจะไปท่องเที่ยวไปชลบุรีไปพักผ่อนท่านผู้ว่าจะแนะนำพี่น้องเหล่านี้ยังไงว่าหยุดไว้ก่อนไหมหรือว่าไปในสถานที่ที่
<chuckles>
คืออย่างนี้ครับ
ไม่มีปัญหายังไปได้หรือยังไงครับ
คือการป้องกันตัวเองเนี่ยแบบครอบจักรวาลเนี่ยที่เราพูดกันอยู่เสมอเนี่ยนะฮะ Universal Prevention เนี่ยอันนี้มีความจำเป็นมากเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราป้องกันตัวเองแบบรัดกุมเนี่ยเราไม่ติดหรอกครับนะฮะเราไปที่ไหนก็ตามถ้าเราป้องกันตัวเองรัดกุมเนี่ย
ครับอืม
ยังไงเราก็ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราก็ไม่อยากไปบอกว่าไอ้คนที่ติดคือคนที่ไม่ป้องกันตัวคือคนที่ติดเนี่ยไปติดมาจาก สถานประกอบการไปอาจจะไปร้านอาหารกึ่งที่เปิด Open Air แล้วเปิดหน้าทานแล้วกลับมาติดในครอบครัวอย่างเงี้ยโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปติดมานะอันนี้เป็นปัญหามาก
อืม
นะครับแต่ว่าใครที่ออกไปแล้วเนี่ยป้องกันตัวเองใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆไม่ไปเปิดหน้าคุยกันคุยก็มีการเว้นระยะห่างอันนี้ไม่ติดแน่นอนฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งชายทะเลเนี่ยอากาศมันโฟลเนี่ย ไม่มีติดแน่นอนนะครับที่เป็นพื้นที่ชายทะเลไปเล่นน้ำไปอะไรเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะฮะตรงนี้เพราะว่าทีมงานสาธารณสุขเราเนี่ยเราประเมินทุกจุดเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็พยายามแจ้งเตือนคนในพื้นที่ของเราตลอดว่า เวลาไปไหนเนี่ยมาตรการที่ป้องกันตัวเองเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆเวลาไปเจอจุดสัมผัสร่วมเนี่ยอันนี้ถ้ามาตรการนี้ก็ยังได้ผลอยู่ตลอดถ้าใครปฏิบัติตามเนี่ยก็ไม่ติดแน่นอนนะฮะตรงเนี้ย
ครับ
อืม
อย่างไปท่องเที่ยวพักผ่อนชายหาดริมทะเลได้อยู่ร้านอาหารที่เปิด
ได้อยู่ครับ
ทานข้าวอาหารทะเลได้หมด
กว้างๆได้อยู่ไม่ไปในที่ที่มันแออัดอย่างที่ท่านว่าไปดื่มไปกินเปิด
ครับ
อืม
หน้าเปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช้เวลาในพื้นที่ส่วนรวมให้น้อยหน่อยเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ดูแลตนเองนะคะ
ครับ
ครับผมเอาละครับท่านครับเดี๋ยวคงต้องติดตามสถานการณ์ไปรายวันนะครับท่านคิดว่าถ้าเราเข้มขนาดนี้เนี่ยจะทำให้สถานการณ์กลับมาคลี่คลายได้สัก
ครับ
เมื่อไหร่ครับท่านครับ
คือตรงนี้เราพยายามตอนนี้เราพยายามไล่ตัวเลขว่าไม่ให้ขึ้นสูงนะฮะแต่ว่าวงรอบของเขาเนี่ยยังไงก็ยัง14วันอยู่แม้ว่า โอไมครอนเนี่ยจากที่เราประเมินดูเนี่ยคนที่ป่วยเนี่ยหายไวมากนะครับจริงๆเนี่ย
ครับ
ประมาณ5วันเนี่ยก็ตรวจไม่พบเชื้อละแต่ว่าเราก็ยังคงกักตัว14วันเหมือนเดิมอยู่นะเพราะฉะนั้นวงรอบเนี่ยมันก็จะเป็นพอป่วยวันหนึ่งเนี่ยก็จะ14วันเป็นวงรอบแต่ถ้าเราสามารถกดตัวเลขไว้ได้
อืม ครับ
นะฮะตึงเอาไว้ให้อยู่ประมาณเนี้ยไม่ให้สูงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆลดลงครับ นะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราตึงไม่อยู่ถ้ามันพรวดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีมาตรการ ล็อกเป็นบางพื้นที่อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้อง
ค่ะ
คือขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกภาคส่วนด้วยนะครับ